ตู้สุมาอี้มาแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาปั้นลูกรักเรากันต่อนะ ผมตั้งใจไว้ว่าจะเปิดสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ เอาการันตีตัวละครนิดนึง ตอนนี้เนี่ยสุมาอี้ผมนี่สองดาวแล้ว มียี่สิบสองเศษแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันต่อ อ่า คิดว่าน่าจะน่าจะพออยู่นะสำหรับหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งนะครับ ไปกันเลย ครั้งแรกมา โอ้โห เกลือเลย มาถึงก็เกลือเลย ไปต่อ ยังไงคราวนี้สุมาอี้เราต้องต้องพลังเพิ่ม อ๋อ ได้มาสองขีดนะ สองแต้มนะครับผม ไปต่อ รอบนี้ขอเยอะๆหน่อยดิ ให้น้อยจัง ได้สองเหรอ โอ้ สองอีกแล้ว ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับ ไป สองอีกแล้ว rate drop มันเท่าไหร่ เดี๋ยวดูกันนิดนึง ศูนย์จุดหนึ่งเหรอ โอ้ ถ้าจะออกเป็นตัวนี่ ศูนย์จุดหนึ่ง โอ้โห มันได้น้อยมากเลยเนี่ย ไปกดต่อครับ มันจะมีโอกาสได้เป็นตัวไหมนะ ผมว่ามันยากมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเรากดกันรัวๆเลยนะครับ เพราะว่าเรามีอยู่ร้อยกว่าใบ ยิงกันยาวๆ รอบนี้นี่สุมาอี้ขึ้นมาอีกสักสองดาวก็น่าจะดีนะ คิดว่านะครับ แต่อย่างน้อยๆก็ต้องได้มาดาวหนึ่งแล้วล่ะ ยิ่งดาวยิ่งเยอะเนี่ย โอกาสแช่แข็งก็จะยิ่งสูงด้วย โอเค เพราะฉะนั้นเพื่อลูกรักของเรานะครับ เราใส่สุดใส่เต็ม แต่ใส่เท่าที่มีนะ <laughs> โอเค ได้มันรอบละหนึ่งเศษสองเศษสะสมไปครับ อ่า สองเศษเหมือนเดิมนะ ทีนี้เอาจริงๆทีมเราที่มีตอนนี้มันก็ยังไม่ใช่ทีมในฝันเท่าไหร่นะ เพราะว่าตัวละครที่เราจะใช้เป็นตัวในทีมยาวๆจริงๆ ตอนนี้มีแค่สุมาอี้กับเล่าเปียวนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยต้องรอตู้เข้ามา ตอนนี้รอไปก่อนสะสมไปเรื่อยทำสุมาอี้กับเล่าเปียวรอนะครับ โอ้โห โคตรเกลือ ไม่มีเศษเลย อือหือเอาให้แก้ตัวรอบนี้ เออ ได้สองก็ยังดีนะ ได้สองมา ไปต่อสิ ขอเยอะๆหน่อยไม่ได้เหรอ มันจะมีรอบไหนที่ได้เยอะกว่าสองไหมเนี่ย ได้หนึ่ง โอเค สมพรปาก มันจะมีบ้างไหมนะช็อตปาฏิหาริย์ที่มันได้แต่เศษเยอะๆอย่างเงี้ย มันไม่มีเลยเหรอ โอ้ พูดถึงก็มาเลย สุดยอด เจ็ดอันเลยเหรอ โอ้ อันนี้ถือว่า work มากเลยนะ ขออีกรอบนึง ขออีกรอบนึง ได้สอง โอ้ มันมีอันที่ออกเจ็ดอันด้วยเหรอ สวยสวยสวย โอเค ถ้าอย่างนี้ก็ มีลุ้นได้เยอะอยู่นะ เออ ได้หนึ่งละ หายไปละ เราใช้ดวงในปีนี้หมดแล้ว ไป เพื่อสุมาอี้ลูกรักของเรา ต้องจัดสุด น่าจะทำสี่ดาวนะ ผมตั้งใจว่าจะเอาสี่ดาวให้ได้นะครับ อย่างน้อยๆนะครับ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ ก็ไม่ได้อะ <laughs> ช่วยไม่ได้นะครับ แต่ลองดูก่อน เรามีทองอยู่อีกนะ กดไปเรื่อยๆครับ โอ้ อันนี้ไม่ได้เนื้อ เอ้ย ไม่ได้ชิ้นส่วนเลย เฮ้ย ขออีก ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย มาดีๆหน่อย โอ้โห สองรอบติดเลยเหรอ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่แล้ว มันชดเชยกับไอ้ที่มันออกแต่ แต่เศษรอบนั้นหรือเปล่า โห แบบนี้ก็แย่ดิ มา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  หนึ่งอีกแล้ว โอ้โห มาหน่อยครับ มันจะไม่มีตัวหลุดออกมาเลยเหรอ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้หลุดมาให้หน่อยไม่ได้เหรอ โอ้ ได้สี่นะ โอเค สวยอยู่ครับ ได้สี่ ไปต่อ อ่า เกลือจ้า เกลือ เดี๋ยวกดรับของที่รางวัลกันนิดนึง โอเค ได้สาม มีอีกไหม ได้อีกสาม อีกสี่ โอเค ยังดี ยังดี ห้า นะครับ ตอนนี้เปิดไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครั้ง โอเค เหลืออีกยี่สิบห้าครั้งเนาะ เอาการันตีสิบ สิบเศษนะครับ เปิดให้ครบไป จะได้ไปอัพ ได้เวลาใช้ทองแล้ว มีอยู่หมื่นกว่าทองนะ โอเค ได้มาสอง แต่เราจะเปิดอีก ห้ารอบนะครับ เพื่อเอาการันตีสิบเศษก็พอแล้วนะ เก็บตังค์ไว้ โอ้โห โอ้โห รอบนี้เกลือ เราจะเก็บตังค์ไว้เปิดตู้หน้าบ้างนะครับ อือหือ อะไรเนี่ย เกลือสองรอบติดอีกแล้ว ทำไม ขอหน่อย โอ้โห อีกสิบรอบ อีกสิบรอบ ไปต่อ ขอเจ็ดเศษเหมือนครั้งนั้นได้ไหมอะ ออกไหม ได้มาสาม ก็ยังดีนะครับ ไป ขอนิดนึง รอบสุดท้ายแล้วเรา ไป ได้มาเศษเดียว โอ้ ให้ตายเถอะ โอเค รับรางวัลกันก่อน อ่า เดี๋ยวเราไปลองอัพดาวกับสุมาอี้เราก่อนนะ ว่าจะไปถึงสี่ดาวได้หรือเปล่า ตอนนี้เราหมดละ การันตีร้อยห้าสิบครั้งนั้นหมดละ ที่เหลือสามร้อยนะโอ้โห นั้นใช้ทุนเยอะเกินไปนะ เราไม่ใช่สายเติมหนักขนาดนั้น เราเติมวันละสามสิบห้าบาท
อดทนอีกสักนิดใต้หล้าก็จะอยู่ในมือแล้ว
<laughs> อ่ะ สุมาอี้มาละ มีอยู่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สิ่งเล็กน้อยอาจทำให้งานใหญ่พังได้
อัพเศษไปก่อนเลย สามดาวมาแล้ว
ต้องระมัดระวัง
สวย ทีนี้ โอ้โห ไม่พอ ขาดอีกห้าเศษ จะไปสี่ดาว อืม เอาไงดีเรา กดเพิ่มไหม กดเพิ่มดีกว่าครับ กดเพิ่ม เอาให้ครบห้าเศษ โอเค มาแล้วหนึ่งเศษ ไปต่อ เอาให้ครบห้า ไปอัพเป็นสี่ดาว มีหนึ่งเศษแล้วนะครับ ขออีกหน่อย สองเศษ โอเค รวมกันเป็นสามแล้ว เหลืออีกสองเศษ รอบนี้แหละ น่าจะได้แล้วล่ะ ถ้าไม่เกลือนะ โอเค สองเศษครบ เดี๋ยวเราไปกลับไปอัพดาวสุมาอี้ลูกรักเราต่อ ตอนนี้เราเปิดไปร้อยหกสิบห้าแล้ว มา อัพดาวกันหน่อย เพิ่มดาวกันหน่อย
อดทนอีกสักนิดใต้หล้า
โอเค
ชะตากรรมของผู้ทางทั้งแผ่นดินอยู่ในมือของข้า
ไปสี่ดาว สวยครับ
ต้องดำเนินการอย่างระมัดระวัง
โอกาส แช่น้ำแข็ง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคแล้วล่ะ ถือว่าดีขึ้นกว่าเดิม นะครับ ถือว่าดีขึ้นกว่าเดิม ทีนี้ เหลือเก็บอดทนไว้เรื่อย รออีกสองดาวในอนาคต เดี๋ยวค่อยอัพนะครับ ตอนนี้พอก่อน เราก็ใส่ของใส่อะไรไปประมาณนี้ โอเค
สิ่ง